สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ 17 มิถุนายน 2566 นะครับทุกคน สวัสดีวันพระนะครับ วันนี้วันพระนะครับ ก็ ให้หาเวลานะครับทำบุญกันด้วยนะครับทุกคน ทำมาหากินแล้วก็ทำบุญกันด้วยนะ สะสมบุญกันนะครับ สิ่งไหนเป็นบุญให้จงรีบทำนะครับ ทำบุญกับพ่อกับแม่ การทำทาน การใส่บาตร การถือศีล การภาวนานะครับ สิ่งไหนเป็นบุญก็จงรีบทำนะ ในช่วงที่เรายังมีลมหายใจอยู่นะครับ วันนี้เอา บรรยากาศยามเช้ามาฝากต้นไม้สีเขียว เห็นต้นไม้สีเขียวแล้วมัน สดชื่นนะครับ ใช่ไหมครับทุกคน ดูท้องฟ้า ท้องฟ้าวันนี้โล่งเลยนะครับ โล่ง แต่ก็มีครึ้มๆหน่อยนี่ เมฆธรรมชาตินะครับ นี่เห็นไหม สวยงามนะครับ ตามธรรมชาติ นี่ฝั่งนี้ก็ โปร่งแจ่มใสนะครับ มาส่งแรงใจกันครับ สู้ๆกันต่อไปนะครับทุกคน ทุกคนก็ย่อมมีความทุกข์เนาะ ความทุกข์ความเครียดอะไร แต่ว่า ก็ค่อยๆคิด ค่อยๆแก้นะครับ อย่าไปคิดมาก ถ้าคิดโอ้โห หลายเรื่องหลายราวนี่ไม่ไหวนะครับ สมองแตกแน่นะครับ ให้คิดทีละเรื่อง ค่อยๆคิดนะครับ อยู่กับปัจจุบันนะครับ อยู่กับปัจจุบัน แก้ไขปัญหาให้ดีที่สุดนะครับ ทุกปัญหามีทางแก้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ วันนี้มาส่งกำลังใจ ให้กันและกัน และก็ขอให้ทุกคนนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันตลอดไปนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงเลยครับ สวัสดีครับ